เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะบอกนะ ใช้หัวเนาะ โอเค อันเนี้ยคือจดหมาย คือเราอะ ตอนที่เรา เดี๋ยวขอตั้งค่าไป ขออนุญาตนะต้องบันทึกสอง ต้องบันทึกในของโน้ตบุ๊กด้วย ก็เลยต้องหาหูฟังแป๊บหนึ่ง หูฟังตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะทุกคน มันเป็นหูฟัง เราเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่า ไม่ค่อยมีคนดูหรอก เพราะว่า เรียกว่าอะไรอะ เพราะว่าเรา ช่องเราไม่ค่อยดังนะทุกคนในเกี่ยวกับธรรมดา เกี่ยวกับ อะไรแบบเนี้ย ช่องเรามันจะเป็นช่องเด็กอะส่วนใหญ่ อันนี้ก็คือหูฟังนี้ก็ใช้ดี แล้วก็ เดี๋ยว ใส่ ข้างไหนดี ให้มันไม่หลุด แล้วก็คือแบบ อันเนี้ย โอเค ตั้งค่า ตั้งอะไร ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีทุกคน ขออนุญาตนะทุกคน เราต้องทดสอบเสียงของโน้ตบุ๊กก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งค่าให้เป็น ให้เปิดไมค์ทุกคน อันนี้เราก็อัดนะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้มาเปิดพร้อมๆกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะที่เราออกหน้า แต่ว่าแบบว่า อาจจะแบบว่าโทรมๆหน่อยนะทุกคน <laughs> กล้องก็ไม่ชัดนะทุกคน แต่เราก็แบบอยากไอ้นั่นก่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะใช้เป็นประกอบในคลิปอะไรเงี้ย ขออนุญาตตั้งค่าก่อนนะทุกคน เราต้องเซตก่อน เพราะว่า เกี่ยวกับเสียงอะไรพวกนี้ทุกคน เดี๋ยวเราเปิดไมค์ให้เป็น 100% นะทุกคน แล้วก็เซตลำโพงลงมาที่0นะทุกคน โอเค ใช้ไมค์ อันนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเซต เกี่ยวกับหูฟังนะทุกคน ให้เป็น0เลย เราไม่ต้องการเสียงสะท้อนนะทุกคน แล้วเราก็จะเซตค่าไมโครโฟน เป็น 100% นะทุกคน โอเค อันนี้เราทำการบันทึกหน้าจอไว้แล้วนะทุกคนของโน้ตบุ๊กใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะทำการ ไปที่หน้า Studio YouTube ใช่ไหม เราก็เข้ามาที่ Studio YouTube เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็ มาที่สร้างรายได้นะทุกคนตัว เครื่องหมายดอลลาร์ตรงนั้นนะทุกคนที่โน้ตบุ๊กเลยนะทุกคน หรือใครจะใช้มือถือก็ได้นะ แต่ว่าเราก็คือมีอุปกรณ์ไม่ได้แบบไอ้นั่นไง แล้วก็มีมือถือแล้วก็มีโน้ตบุ๊กแล้วก็ใช้มือถืออัดรูปตอนนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็ใช้โน้ตบุ๊กในการลง รหัส PIN คือแบบเราดีใจมาก เขาบอกว่าอ๋อ อันนี้แสงที่มันได้คือเราเปิดแสงโน้ตบุ๊กนะทุกคน เปิดให้มันหมดเลย แล้วเราก็ทำการแป้งเราไม่ได้ทานะทุกคน เราไม่ได้แต่งหน้าเลย เราดีใจมาก แล้วก็รีบมาอัด ถ้าแบบว่าอยากให้สวยเราก็ ตก ถ้าอยากให้สวยเราก็ค่อยอัดใหม่นะทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาที่หน้า YouTube Studio YouTube ใช่ไหม แล้วเราก็ทำการเข้ามาที่ สร้างรายได้นะทุกคน พอเข้าที่สร้างรายได้แล้วเราก็ไปที่ดำเนินการให้เสร็จ สิทธิ์สมบูรณ์ตรงนี้เลย ตรงที่เกี่ยวกับการชำระเงินนะทุกคน มีเสียงเข้าบ้างนะทุกคน เลี้ยงนก คลิปนี้คลิปแรกนะทุกคนที่เราถ่ายหน้าตัวเอง เพราะว่าได้อันนี้มาเราก็เลยดีใจนะทุกคน คือเราอ่ะแบบ ไม่อยากพูดไม่อยากบอกใครนะทุกคน เพราะมันยังไม่สำเร็จเราก็แบบว่าพูดไปเขาก็ไม่เชื่อไง พูดไปเขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะสำเร็จอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบไม่ได้พูดอะไรเงี้ย อันนี้เราก็รออย่างเดียว ทีนี้ก็รอแบบเดือนหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าวันนี้ที่10น่าจะเข้าของเดือนที่แล้วมาแล้ว เราประมาณวันที่20ประมาณวันที่26หรือ22ถึง26ใช่ไหมมันจะมีการโอนเงินเข้า ตอนนี้วันที่13แล้ว เดี๋ยวเราแกะเลยนะ ดูนะ แกะพร้อมๆกัน ของที่โน้ตบุ๊กกำลังไปที่หน้า SN อยู่นะ แกะทั้งทุกมุมเลยก็ได้นะ ดีใจมากอะแบบว่าสีหน้ามองออกเลย ถึงว่ายังไม่ได้แบบว่า อะไร มันก็จะมีรหัสนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่า มันจะขึ้นหน้านี้ว่ายังไง ไอ้ตรงที่เราปิดอะจะเป็นตรงโค้ดนะทุกคน พอเปิดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลย มันก็คือแบบ บอกรายละเอียดว่าเราต้องเข้าไปที่ไหนนะทุกคนเพื่อยืนยันใช่ไหมทุกคน บอกรายละเอียดให้เรารู้ว่าอ๋อเราต้องเข้าไปที่ Adsense นะแล้วก็ทำการลงชื่อไปที่รหัส PIN อะไรแบบเนี้ย โอเคอันนี้เดี๋ยว ที่เรามาเพราะว่าแบบดีใจ ดีใจมากเพราะว่ามันเรารอนานนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเทียบกับบางคนก็อาจจะเราอาจจะไม่นานนะเพราะว่าเรารอประมาณ 1 เดือนครึ่ง ไม่ถึง2 เดือนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอปิดคลิป มือถือแป๊บหนึ่งเรา ขออนุญาตนะอันนี้เราเดี๋ยวขอทาลิปแป๊บหนึ่ง คืออันนี้ใช้ AI นะทุกคน ให้มันหน้ามันแบบว่า แบบขาวๆหน่อยอะไรเงี้ย ดีใจมาก โน้ตบุ๊กก็ช้าแล้วเน็ตมันช้า ทาลิปสักหน่อย อันนี้คือหน้าตาอะไรยังไม่ได้ทายังไม่ได้แต่งอะไรเลย เพราะว่ารีบดีใจแบบพอเขามาปีนหน้าบ้านปุ๊บเราก็มาอัดเลยอะทุกคน แค่ปากแดงหน่อยๆก็พอแล้วแบบปากซีด ดีใจอะ แสงขอบคุณแสงจากโน้ตบุ๊ก คือ เมื่อกี้เราตื่นเต้นจนแบบทำอะไรไม่ถูก ทำขนาดแบบว่า ขนาดแสงอะไรเงี้ยยังแบบ มั่วๆเลยแบบยังไม่ได้นั่นเลยแบบยังไม่ได้แต่งแสงเลยแล้วก็อีกอย่างขนาด ยังไม่ได้ใช้แอปให้มันแบบหน้าแบบละลายหน้าเบลออะไรเงี้ย ยังเป็นสภาพแบบว่า <laughs> ซอมบี้ยังเป็นสภาพแบบ ออกแนว แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งกันทุกคนเราจะทาแต่ลิป หูฟังตก แล้วก็เดี๋ยวค่อยอัดใหม่แล้วกันอะไรเงี้ยตกบ่อยจังแล้วรำคาญ แต่ว่าก็คืออัดให้เป็นแบบว่าไอ้นั่นไปก่อน อันนี้เราใช้อันนี้นะทุกคน ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะทุกคน แบบว่า เราก็แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นนะ ทาไม่ค่อยเป็นนะทุกคน ที่จริงอ่ะ ถ้าแบบว่าออกไปข้างนอกธรรมดา เราก็ชอบทาแบบว่าให้ข้างในแดงใช่ไหม แล้วก็ข้างนอกอาจจะแบบทาลิปมันอะไรเงี้ย ลิปกลอสอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า อันนี้ก็คือแบบทาเฉพาะในอะไรเงี้ย ข้างในตรงเนี้ย แต่ว่าข้างนอกจะแบบใสๆอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ออกกล้องสักหน่อย แล้วก็แบบ ทาสักนิดอะไรเงี้ย หูนี่วันนี้ไม่เคยใช้หูฟังแล้วลนแบบหล่นไปหล่นมาขนาดนี้คือเราลนนะทุกคนเราตื่นเต้นอะเราดีใจอะทุกคน ที่มันมาถึงตอนนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบว่าเข้ามาที่หน้า Adsense ยังเข้าไม่ได้เลย แบบว่าไม่รู้เน็ตช้าหรือว่าเพราะเราตื่นเต้นไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลนอะ ดีใจ เข้ามาได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาที่ขออนุญาตดูก่อนนะ เราก็ไม่ค่อยแน่ใจ การชำระเงินนะทุกคน แล้วก็ ตรวจสอบเพื่อยืนยัน ดีใจ ปกติเราก็แบบใช้หูฟังสองแบบทุกคน ใช้แบบสายธรรมดาแล้วก็บลูทูธแบบเนี้ย ก็คือบางทีมันก็แบบ มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะทุกคน อันเนี้ยจะหลุดจะตกอยู่เรื่อยเลย แล้วเราก็แบบเราตื่นเต้นไงทุกคน เดี๋ยวรอนะทุกคน อันนี้ก็คือมันช้านิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วยนะทุกคน มันก็เข้ามาหน้านี้นะใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะ เราจะเปิดให้ดู เลื่อนให้ดูนะว่าเราอะตอนที่เราใส่ <laughs> ที่อยู่เราใส่ยังไงนะทุกคน อันเนี้ย เลื่อนลงมาแล้วก็มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม คือตรงการยืนยันตัวตนอะมันเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ตรงที่ต้องการยืนยันที่อยู่คือมันกำลังรอต้องให้ดำเนินการต่อไปใช่ไหม ส่วนรหัสพินอันเนี้ยเราจะป้อนรหัสที่เขาให้เรามาอันนี้นะ ในนี้ แล้วเราก็จะทำการใส่รหัสทั้ง6หลักเพื่อส่ง แล้วก็ถ้าใส่ผิด น่าจะประมาณ3ครั้ง ก็น่าจะแบบว่าไม่ได้นะทุกคน สามารถยืนยันได้แค่3ครั้ง ห้ามใส่ผิด คือถ้าเรายังไม่ได้รหัส PIN จริงๆอ่ะ ถ้าเราใส่มั่วแล้วเราใส่ผิดอ่ะ ก็คือมันจะใช้ได้แค่3ครั้งนะทุกคน เราอาจจะต้องไปแก้ไขอย่างอื่น เพื่อเราอาจจะต้องไปติดต่อพวก แอดมินหรือว่าช่วยเหลือของ YouTube นะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะดูนะ ที่อยู่ที่เราทำอ่ะ ก็คือบรรทัดแรกอ่ะเราใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็จังหวัดบ้านเลขที่อะไรพวกนี้ภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็ตู้ปนอะไรเงี้ยเราก็ใช้ภาษาใช้เลขใช่ไหม แล้วก็ พออันต่อไปอ่ะบรรทัดที่2อ่ะเราก็ใส่เขียนรายละเอียดเป็นภาษาไทยนะทุกคน เพราะว่าเรากลัวว่าบางทีถ้าไปตกที่ไหนเขาก็แบบไม่รู้ใช่ไหมเราก็ถ้างั้นก็ไอ้นี่ละกัน ไม่ใช่ว่าอะไรนะ เรากลัวว่ารายละเอียดที่เราใส่มันไม่ละเอียดพอกลัวว่าแบบเขาไม่เข้าใจว่าที่เราสื่อเป็นสถานที่ไหนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยใส่ภาษาไทยไปด้วย ก็คืออันเนี้ยเป็นการสั่งส่งย้ำครั้งที่1นะทุกคน เพราะว่ามันสามารถส่งย้ำได้3ครั้งก็คือ ครั้งแรกเราส่งไปแล้วก็ มาไม่ถึง เพราะเราใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด พอครั้งที่2เราก็ทำการส่งย้ำใช่ไหม ส่งซ้ำก็คือ จะยังไงอะ จะใส่ภาษาไทยไปด้วย แล้วก็คือ เราก็รอประมาณ2อาทิตย์ 2อาทิตย์เกือบ3อาทิตย์ ถ้าสมมุติว่าอ๋อไม่ใช่3อาทิตย์สิ2อาทิตย์ เพราะว่า ประมาณ2อาทิตย์กับอีก4วัน2อาทิตย์กับอีก4วันถึง5วันใช่ไหม เพราะว่า ก็เกือบ3อาทิตย์แล้วกันแล้วกันอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่า3อาทิตย์ยังไม่มา เราก็จะส่งย้ำครั้งที่2แต่ว่ามันมาแล้วนะทุกคน เราก็จะทำการใส่อันนี้เดี๋ยวเราใส่รหัสเลยนะ ขออนุญาตดูนิดนึงว่ายังบันทึกอยู่ไหมโอเคยังบันทึกอยู่ ใส่รหัสแล้วก็ ลุ้นนะทุกคนห้ามใส่ผิดถ้าใส่ผิดได้แค่3ครั้งนะทุกคน โอเค เราดีใจมากเลย เขาบอกขออภัยในความไม่สะดวกทางเราไม่สามารถดำเนินการ คำร้องของคุณในขณะนี้ทางทีมวิศวกรของเราได้รับแจ้ง แล้วและดำเนินแก้ไขทันที อ๋อ อันนี้เราไม่เข้าใจนะว่าหมายถึงอะไร ขออนุญาตนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ copy ไปนะ แล้วก็ไปดูใน Google นะว่า ถ้าขึ้นแบบนี้เราต้องทำยังไงนะทุกคน เพราะว่า ที่เราฟังมาก็คือ เราเข้ามาดูนะทุกคน เขาจะทำยังไงนะทุกคน อันเนี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาดู คือถ้าขึ้นแบบเนี้ย คือเราต้องยังไงใช่ไหม อ๋อ เราน่าจะต้องรอ เพราะว่าเขาบอกทางทีมวิศวกรของเราได้รับแจ้งแล้ว